เด็กปูต้นกล้วย
ปูปูยังก่อครับ
ปูต้นกล้วยไอ้ทำบุญแน่ใส่นี่ให้พ่อให้แม่จ้ะ
บ่อันเพิ่น แก่บนนี่แหละ
อืม
ก็ อีสานเนาะมันก็เงินมันก็หายากเนาะจ้ะ
ครับ
ก็เก็บไว้ให้ลูกให้เต้าลูกในท้องก็ห้าเดือนแล้วจ้ะ
อ๋อ
กินน้อย
กล้วย
ปูปูยังก่อครับ
บ่อันเพิ่น
ปูต้นกล้วยไอ้เป็นอิหยังอะ
เป็นปูต้น
งอนพญานาค
นี่แม่เพิ่นเป็นต้นจังสี่แม่จ้า
เออ
ต้นกล้วยจังสี่แม่
ว่าบ่เป็นให้ลูกน้องเว้า
ต้นกล้วยอยู่อยู่ใสจังได ต้นกล้วยอยู่ใสครับ
กล้วยอยู่วัดนาปูจ้ะ
วัดหน้าปูจ้ะ
อืมอืม
มันก็เลยพากันบนบนเว้าไว้คันถือรางวัลที่หนึ่งแสนแหนคนละล้านไปอันเฮ็ดอันเพิ่นสร้างพระองค์ใหญ่ๆไหมค่ะ
ครับครับ
ให้มันแล้ว
นี่จะต้นกล้วยอันนี้จ้ะ
อ๋อ อันนี้ ต้นกล้วยประหลาด
จ้าใช่
ขึ้นอยู่วัด
อยู่ข้างวัด
ตอนนั้นไปน้ำทั้งเจทั้งลูกน้องเลยบ่
ก็ไปเจผู้เดียว
เออ เอาเจ เจไปก่อนล่ะเป็นยังไงครับบอยฟังนะมาเนี่ย
ก็เห็นเลข เห็นเลขหนึ่งสามบัดนี้หนึ่งสามมันออกแล้วบัดนี้โตก็เพิ่นการเอาลอตเตอรี่มาให้โตก็เลยมักศูนย์สาม
อืม
โตก็เลยตามลูกน้องเอาคนละใบเนาะสนอกก็เลยเอา
ซื้อเมื่อใดครับ
หมู่บ้านนี่จ้ะ
เป็นแม่ค้าทั้งใดมาขายให้
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกผัวด้วย
เป็นเข้าเจ้า
เลขนี้อ่ะไม่ได้บอก
เข้าเจ้าขี่รถเลาะไหมจ้ะเข้าเจ้า
มี
เออ
ขี่อั่น ขี่มาขายเรื่อยๆไหมจ้ะ
ใส่ใส่บ่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ไส้หน้าตาดี
อัน
ผู้ชายหน้าตา
แน่เดี๋ยว
อัน
ดี
ซื้อยันเขารอบ่
อันบอ ตอนตอนชื่อนั้นขึ้นว่าโอ๊ยเพิ่นรอมาใช่
เขาเจ้าบอกว่าจังไดเขาเจ้าว่าซอยแน่บอกจัง
จ้าเข้าเจ้าบอกว่าซอยแน
จ้ะ เขามาส่องชุดสุดท้ายค่ะ
อืม
เจ้าของวางเนี่ยบ่นี่ซื้อบ่
อืม เจ้าของว่ามาได
ที่แรกเอามันอยากน้ำลูกค้าอยู่ก็เลยให้เพิ่นทาทาแล้วก็เลยเอาน้ำเพิ่นจ้ะ
เออ
สองชุดเลย
สองชุดมันนี่เจก็เลยแบ่งแบ่งกันคนละใบติ
จ้ะแบชุดชุดศูนย์สามแบ่งกันคนละใบแต่อีกชุดหนึ่งน่ะหนูเอาผู้เดียว
อ๋อตอนนั้น
ก็ได้ถือทั้งสองสูตรบอก
ซื้อชุดเดียวจ้ะ
เจบัดนี้เป็นไหนบัดนี้
อันนี้เขาสั่ง
เงินตัวนี้สิสิเอาไปจังไดจังได
การ
ไป
ไปทำบุญแน่ใส่นี่ให้พ่อให้แม่จ้า
แก่บนนี่แหละ
อืม
ก็ อีสานเนาะมันก็เงินมันก็หายากเนาะจ้า
ครับ
ก็เก็บไว้ให้ลูกให้เต้าลูกในท้องก็ห้าเดือนแล้วจ้า
อ๋อ
กินน้อยๆไฮโซ
ก่อนหน้านั้นฝันนี่หยังบอกว่าเจ้าของสิถึงลง
ฝันฝันนี่จ้าฝันว่าไอ้พี่น้อง พี่น้องพี่น้องย่ามาขอเขาย่า มาขอเขาย่า
อืม
สามสองสามมื้อขึ้นหลังละจ้ะ
ครับ
พี่น้องมาขอเขาย่ากับฝันทำนั่นละจ้ะ
อ๋อ
วันนี้ก็เพิ่นก็เลยซอยแน่ซอยแน่นะก็เลย สองจิตสองใจนะกับลูกน้อง
คิดบ่ว่าเจ้าของสิ ได้ก้อนโต
อืม
บ่จ้ะ
อืม
แต่ทางนี้ยังเว้าอยู่กับลูกน้องมื้อนี้ว่า อันจะออกศูนย์สามลางข้างลางเด้อสะดอกมันอันมันสิได้น้อย
เออ
เพราะว่าใบเพราะว่าใบเดียวไง
จ้ะ
เป็นอย่างคือเราสิไปเอิ่นเราสิไปไต้หวันบ่ หรือเว้าเล่นกันซื่อๆ
จ้า
เออโอ้
เว้าเล่นกัน
เอาแฟนสิไปไต้หวัน บัดนี้ไปบ่บัดนี้
<laughs> แล้วแล้ว แล้วแล้ว
แล้วแล้วแล้วครับ
เบิ่งไปซะก่อน
อืมอืม
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ